สวัสดีครับ กับผมนายสมคิดสืบแจ้ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งฮั้ววิทยาอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง โรงเรียนทุ่งฮั้ววิทยาสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสาม เป็นโรงเรียนขนาดกลางนะครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ซึ่งเปิดสอน ตามโครงการขยายโอกาสทางการศึกษาคือระดับชั้นอนุบาลสองจนถึง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นสองร้อยเจ็ดคน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดสิบแปดคน โรงเรียนทุ่งฮั้ววิทยาได้รับความอนุเคราะห์ ในการจ้างคนพิการ มาทำงานที่โรงเรียนนะครับจำนวนหนึ่งคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู คนพิการที่ได้มาทำงานที่โรงเรียนนะครับขอเชิญตามมาเลยครับ อ้าวสวัสดีครับ คุณประดง ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาระงานที่ทางโรงเรียน
ครับ
ได้มอบหมายให้คุณพดุงนะครับ ได้ปฏิบัติงานนะครับเช่นเก็บกวาด ขยะนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายผดุง ตานาคา อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนักการภารโรง มีความพิการทางด้านการมองเห็น โดยตาข้างซ้ายบอดสนิท และตาข้างขวา เลือนลางครับ
คุณพดุงได้รับการ จ้างงานจากบริษัทอะไรครับ
บริษัท แคล-คอมพ์ อิเล็คโทรนิคส์ ประเทศไทย จำกัด มหาชนครับ
คุณพดุง ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วครับ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
อ่า ผมอยู่ที่นี่ ก็มีความสุขมากครับ เพราะว่าทั้งครูและนักเรียนของที่นี่มีความเป็นกันเอง และให้การดูแลผมเป็นอย่างดี เหมือนเป็นเป็นพี่น้องกันเลยครับ
แล้วในเวลามาทำงานนะครับคุณพดุง มีการดูแลสุขภาพของตนเองเป็นยังไงบ้างครับ
คือผมจะ กินอาหาร ให้ที่เป็นประโยชน์นะฮะ ครบทั้งห้าหมู่ เน้นการกินผักและผลไม้ให้มากขึ้น แล้วก็ผมมีการ ไป ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี
อืมอืม
ลดการกินหวาน ออกกำลังกาย เบาๆวันละประมาณ สี่สิบ นาทีเป็นประจำทุกวัน และเข้านอน ก่อนสี่ทุ่ม ตื่นนอน ตอนตีห้าเป็นประจำทุกวัน และผมตอนนี้ผมได้เข้า ร่วมโครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉันด้วยครับ
ครับก็ถือว่า พยายามดูแลสุขภาพนะครับเนาะเนื่องจากว่า อายุก็มากขึ้นเนาะก็ต้องเน้นอาหารในเรื่องการบำรุงสุขภาพนะโดยเฉพาะสายตานะครับเนาะ ครับผมดีมากเลยครับ แล้วคุณผดุงนะครับเนาะ อยากทราบว่าคุณผดุงทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยที่โรงเรียนทุ่งวิทยาเนี่ย มาเป็นเวลาห้าปีนะครับ ก็ รายได้ส่วนหนึ่งก็มาจาก การจ้างงานส่วนหนึ่งก็มาจากการทำอาชีพเสริม เนาะไม่ทราบว่า ตอนนี้เนี่ย มีการเก็บออมเงินหรือว่าอย่างไรบ้างครับ
ครับ คือตอนนี้ ผมได้มีการแบ่งการเก็บออมเงินไว้ สามส่วนนะฮะ คือส่วนส่วนแรกเนี่ย ผมจะเก็บเอาไว้ใช้ ในอนาคต และเงินฝากส่วนที่สองผมจะเก็บเอาไว้ สำหรับ การเรียนของบุตร และส่วนที่สาม ผมจะเก็บเอาไว้เป็นการลงทุนครับ ส่วนอาชีพเสริม ผมตอนนี้ผมมีการ เปิดร้านขายของที่บ้าน โดยให้ภรรยาผมเป็นคนขาย และผมยังมีการปลูกผัก เอาไว้ขายเป็นรายได้เสริมอีกทางด้วยครับ
เป็นอาชีพเสริม เปิดร้านขายของชำที่บ้านเนาะหรือว่าขาย
ครับผม
ผลผลิตจากการที่เราได้ เอาไปลงทุนเนาะในด้านการเกษตรเนาะก็เป็น ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างหากเนาะ
ครับผม
ครับ เดี๋ยว นะครับผมจะให้คุณผดุงได้เล่าว่าที่คุณผดุงได้มาทำงานที่โรงเรียนนะครับ คุณผดุงได้รับมอบหมายให้ทำอะไรบ้างนะครับในบริเวณโรงเรียนนะครับเดี๋ยวก็ จะให้คุณผดุง แนะนำครับหรือว่าบอกกล่าว นะครับ ท่านว่าคุณผดุงได้รับหน้าที่ให้ทำอะไรบ้างครับขอเชิญครับ
คือผม หน้าที่ของผมที่ว่าเข้ามาในทำงานในจุดนี้นะครับ คือ ผมจะมีการทำความสะอาด ภายในอาคารเรียน บริเวณโดยรอบของโรงเรียน รดน้ำต้นไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดหญ้า ซ่อมแซมอุปกรณ์ ต่างๆภายในโรงเรียน แล้วก็ เก็บขยะ ตามจุดต่างๆของโรงเรียนไปไว้รวมกัน ในที่ทิ้งขยะของโรงเรียน แล้วก็ช่วย งานนักการภารโรง ภายในโรงเรียนครับ
ครับ พวกเราก็จะเห็นว่าการที่ภาคธุรกิจได้จัดสรร เงินรายได้ส่วนหนึ่งนะครับมาจ้างงานคนพิการในสังคม นะครับ ก็ดีกว่าการที่พวกเรา ได้ส่งเงิน เข้าไปยังส่วนกลางมากนะครับ เพราะว่าการให้การสนับสนุนในการจ้างงานคนพิการมีงานทำมีรายได้ จะทำให้เขามีชีวิต ในท่ามกลางที่เขา มีมีความพิการนั้นก็จะทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ได้รู้จักคุณค่าของตนเองว่าตนเองนั้น ไม่เป็นภาระของสังคมยังสามารถ ทำงานช่วยเหลือผู้อื่นได้ แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในการที่จะ มา รับใช้หรือว่าทำงานให้ สังคมนะครับหรือว่า มาทำงานอุทิศตนให้กับส่วนรวม ในองค์กรของรัฐอย่างเช่นในโรงเรียนเป็นต้น ผลลัพธ์ ที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนหรือว่าองค์กรที่มีคน พิการมาช่วยทำงาน จากการจ้างงานของภาคเอกชน นะครับหรือภาคธุรกิจก็คือ มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระ งานนะของขององค์กร นะ ได้ มีส่วนร่วมในการเรียนรู้นะครับในการทำงานกับ อองค์กรภาครัฐ นะครับ แล้ว ในส่วนของชุมชนก็คือคนพิการได้ออก ไปช่วยเหลือไปอุทิศตนนะครับไปมีส่วนร่วมใน กิจกรรมต่างๆในชุมชนนะครับ นอกจากนั้น ก็ยังมีส่วนร่วมในองค์กรของตนเองอย่างเช่นการ ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนนะครับ ทุกๆเดือนซึ่ง ทางชมรมคนพิการเห็นว่าเป็นการสนับสนุนเพื่อช่วยให้องค์กรของเขาเองนั้น ได้ ช่วยเหลือ กันซึ่งกันและกันให้ยั่งยืนตลอดไปนะครับ ครับสุดท้ายนี้ทางโรงเรียนทุ่งฮั้ววิทยานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ที่ได้ให้การสนับสนุน การจ้างงานคนพิการให้มีงานทำ มีรายได้ในการเลี้ยงดูตนเองและก็ครอบครัว ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็ ยังเกิดประโยชน์กับองค์กรหรือว่าภาครัฐที่อยู่ในชุมชนอีกมากมาย แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางบริษัทจะได้ให้โอกาสจ้างงานกับคนพิการอีกในปีต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ